สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดตะกุทุกคนสบายดียามสาวๆพี่เด้อพี่น้องเอ้ย พบกันอีกแล้วพี่น้องกับสองสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย พบกันยามเช้าๆ พักกับเขาป่าหาแย่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยนะ
แย่ไข่มดแดง พอเจยมาเล่นก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นแย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ไข่ปะ โห พอเจยบรรเลง แย่ไข่มดแดงก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าตะเทิงหนนะ
โอ้ย เจ็บมากละมัง
ตะเทิงบะ ป้าผู้
ไปสิเธอถึงมันก็ตกใส่หัวจ้ะ
เรื่องห้างบางใหญ่เนาะ
ไปหาหมดเลย
ปะ เป็นไหลเขียดเลย เอาเอาสีลมเลยพี่น้องเอ้ย สบายดี <laughs> เมื่อครั้งหนึ่งไปใช้
สบายดี เอาหนึ่งจับไม้
<laughs>
อันนี้เด้จับมันเด้มันบ่ห่าง
ใช้
มันห่างมันดีวะ
ห้าง วันนี้ไม่แย่แต่เฮิงละห้าง
บ่มันอันนั้นมันเก่า ไม่ใหม่มันเก่า
บ่ได้ห้างได้ หาอยู่หากินยามเช้าพี่น้องเอ้ยมารุดมาชมน้องกันว่าสิได้หลายหรือบ่มื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี่เอื้อยไปแหย่ได้ ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นไปแหย่ทางใด เช็ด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 
เจอวี หนัก พอแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ กำลัง แย่ไข่มดแดงอยู่ ไข่อยู่หมดแล้ว
มีแต่แม่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอา คือกระตาบ่เนาะ ไปไปไป เอาไปไป
เปลี่ยนกันพี่น้อง ไม่สาวอยาก ไม่สาวนะนักพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่ได้แม่นเอาไม่สาวตัวเก่ามา อ้าไข่ไข่ เออไข่น้อย ไข่น้อยก็ได้หลายเติบเด้ บางหม่องกาฮอดบ่ไข่พี่น้องเอ้ย บางหม่องก็ไข่ รั่วๆลง ตอนนี้พอเจอกำลังปั๊มอัน อัน <laughs> ไม่สาว หาอยู่หากินยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย โอ้ มันปวดคอพุ่นว่ะ
การวิธีวิธีแง้มดแดงเนาะแต่เช้าหมดแดง
พอเจอใส่วิธีเดิมเลยพี่น้องเอ้ย หักเอาหางมดแดงบัดนี้ เอาตะลุ่มไปหักเอาเอาเอา เอา เอา จะไข่บ่ไข่โอ้
นักหนัก
ฮะ ไข่บ่ เอาเกิดเกิดเกิดเขา อ้าตัวแม่พี่น้อง ลึกโพดโพ
ว้าดแม่มัน
นี่แต่แม่รุ่น
ไข่หน่อยเออ
อืมทุกพี่น้อง
ไข่ใหญ่พอไปเลย
อืม อ้า ที่ป่าดูบ่แม่นหยังแม่ล้วนๆพี่น้อง
แดงเกินครึ่ง
อืม พยายามมื้อเช้าแหละ แม่แม่มดแดงน่ะบ่ค่อยเยอะ พอยังยังเช้าอยู่ สีสีสีอัน สวยๆมาแล้วป๊าดพี่น้องเอ้ย ป๊าดนั่งก็จะบ่ทันแล้วซ้ำนี่นะ
อืม
ไป ตอนนี้หาหางหมูแดงจนเป็นวินพี่น้องเอ้ย จนเมื่อยแล้วดิหาหางหมูแดง หางหมูแดงก็บ่ค่อยมี จักสิไปหาที่ไสบัด บ่เจอพาเลาะจักสิเลาะไปไส ไป เฮ้ย ฮะอ๋อมันกระทันบ้านน่ะนะ อืม กินมันกระทันกับพี่น้อง สมนึกหวานพิสูจน์ อืมหวาน
บ่ได้กิน
แซ่บ แดงมาได้กินหมกคัน ป้า จนเมื่อยพี่น้องเอ้ย หมดครบจะเป็นวิน หาหางหมดแดง หางหมดแดงอืดอืดพี่น้อง อืดโพดโพ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องสองสาวบัวไลเด้อพี่น้องเด้อ อืมเที่ยงนั้นหน่อย แต่ที่เย็นดีแท้เนี่ย ตอนนี้พอเจอป่ะเมื่อป่ะ หมดแดงเขาได้บหลาย รวมกันในถ้วยน้อยหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย หางตะเทิงเด้ สุดผู้ มันยังครบ ครบเจ็บเจ็บพี่น้อง
ไม่แย่หรอกจ้ะ
สองห้างเลยเนาะ
ห้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดความ เออห่างดี เขาจะแหย่แล้ว ย่อขึ้น จะแหย่แล้ว บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย จุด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  นักไม่สาวแล้วเอาไม่สาวนักมา ห้องน้อยน้อยดิ หากะก่อ หาหางแดง ไข่ก็จะหล่มนะ
แม่เมื่อวานนี่ก็ใช่ เรื่องไปถออ่อนอยู่
ไป
ออกไปคล้ายๆมันหัวแรง อันนี้มันบ่ใครบอกผม
อยากบ่ได้เบิ่ง พี่น้องสิเป็นวินนี่แหละ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ไข่ตึงได้พี่น้องไข่ตึง หามาหามาแดง เรื่องเลย
นี่ไม่ได้ก่อน
อืมค่ะ คือว่าเฮ็ดจังซ่าน
ดูเลย เว้ย
นั่น นี่นี่นี่ตัวนี้ นั่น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  นั่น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  ไข่บลงลงเลย
มันได้ใครกูห้องนั้นนี่ก็ใช่ตัว
ปุ๊ นี่นี่ห้างหน่อย
ตอนนั้นด้วยตอนนั้นด้วย
นี่ห้าง
แนวเป๊ะ
บิดใจเลาะตัวน่ะ อ้าวพี่น้องเอ้ย
อืม
มันแย่งกับครบบัดนี้
อืมอืม
บ่มีตัว
อืม
ไปไป อืม
อืมอยากออกว่า
อืมพอเจอยังไง ห้างนั้นได้เฮ้ย เอาเขาบ่ได้ได้เนาะ ห้างใหญ่ พี่น้องเอ้ยนี่ไข่มดแดงได้เลย ปาด
สูตรเลยเนาะ
สูงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ต้นนั้นไข่ได้นะ ห่างว่า หางมดแดงจะแม่นสูงพี่น้องเอ้ย สูงจนยืนบ่ถึง <laughs> พี่น้องเอ้ยหักไข่ ไป มาช่วยบันเลงอีกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่หางมดแดงอีกเลยพวไข่บ่ ไข่ไป เอาเอาเอา เอา เอา <laughs> เฮียมันกูหัง ไข่ก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเอ้ย นักบ่ นักที่นักนี่นักอันไม่สาวหรือนักกระต่านักอันไข่มดแดง ใจ อาปุ้ย เจียว เมื่อยเด้พอพอเจอไป
ไม่ไร ไข่มดแดง จะไม่มดแดง
มีแต่แม่มดแดง ไข่โบราณพี่น้อง อันโต้มองไข่ตึกตึงผัดอัน บ่มีหาง จะเหม็นสาดพี่น้องเอ้ย ไข่ตึกตึงผัดบ่มีหาง โอเคพี่น้องสาวบัวไลกสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เด้ออย่าลืม กดลูกกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบัวไลต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี